ดูดวงชาวราศีพิจิก เทวดาตามมา มืดแล้ว รีบปิดประตู ปิดประตูเพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเทวดาตกใจ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เขาแอบย่องมา เอาของมาเหมือนซานตาคลอส นำพาซึ่งโชคลาภแอบมาวางให้ ชาวราศีพิจิกตกตำแหน่ง นะผมพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ ชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค ขอทำนายว่าท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ จะเป็นเศรษฐีเงินล้าน จะได้ไล่ลำเล่นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาจะรับทรัพย์รวยโชค โอกาสเงินโอกาสที่จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักกองรักษาเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะได้เจอในสิ่งที่ใช่ เจอในสิ่งที่เห็น เจอในสิ่งที่เป็น พระราชาถือถ้วย โอกาสมีโชคลาภสูงมาก ด้วยบุญกุศลวาสนาจะนำพาซึ่งโชคลาภมาสู่ตัวท่าน ท่านจะได้รับทรัพย์หรือโชค โอกาสทองโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลจะบังเกิด ชะตาชีวิตรับทรัพย์ อัศวินถือถ้วยทองขี่ม้ามา แปลว่าอะไรครับ แปลว่าท่านจะมีโชคลาภไม่ขาดสาย ท่านจะมีเงินทองบารมีวาสนาเป็นเศรษฐีเงินล้านจะทำอะไรจับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทอง ในหัวมีแต่เมฆหมอกนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย แต่ให้ทำยังไงได้ในโชคชะตาเอาแน่เอานอนไม่ได้ ท่านต้องตกตำแหน่งม้าพยองถึงจะผสมเร็จดังคำทำนาย สิ่งเหล่านี้จะเข้ามาสู่ตัวท่านท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง ครับผมฟ้าผ่าลงมาเปี้ยง The Tower ครับผมแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ครับผมโชคชะตาจะรับทรัพย์รวยโชค จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ท่านอาจจะสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ เพราะปัญหาต่างๆมีเอาไว้เพื่อแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตรับทรัพย์ โอกาสเงินโอกาสทองโอกาสมีบารมีวาสนานะผมจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะผมสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับ The Moon บังเกิด นะครับผมไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนจันทา มนมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ขอทำนายว่าท่านจะได้ตกตำแหน่งเอ็มเพส จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง รวยเลยรวยต่อแต่นี้ไป เงินล้านจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน โอกาสสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนตัวท่านเข้ามาเป็นอย่างมาก เพราะว่าเทวดาตามติดมาด้วย สิ่งต่างๆท่านควรที่จะต้องตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ก่อนที่จะท่านจะรับอะไรบางอย่าง ท่านจง นับนำพาซึ่งความประสบเร็จมาสู่ตัวท่านเอง โดยการ ใช้พลังอันยิ่งใหญ่ นะผม ครับด้วยบุญกุศลวาสนาที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ จงสร้างบุญสร้างกุศล นะครับทำบุญสังฆทานธรรมทาน วิหารทาน เป็นปัจจัยให้ท่านเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ครับผมคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ จะมีเงินทองเข้ามาไม่หยุดหย่อน ครับผม เหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค ท่านจะได้โอกาสทองโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ครับผมการเปลี่ยนแปลงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองจะไหลมาเทมาประสบเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ จัดหนักจัดเต็มไปได้เลย ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาชาวราศีพิจิกเป็นผู้มีบุญมาเกิดเพราะฉะนั้นท่านจงทราบไว้เลยว่าข้าพเจ้าเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาเรามาเกิดจากสวรรค์ชั้นฟ้า สิ่งต่างๆที่จะบังเกิดกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง อัศวินขี่ม้านะครับผมถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารเขาเรียกว่าปราบศัตรูได้หมดไปสิ้น ถึงเวลาจับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทองและได้เจอเพื่อนเก่าเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาร การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด ครับผมตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรัก สาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส การเปลี่ยนแปลงพลิกแปลงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้า อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาแปลว่าจะมีเงินมีทองใช้ไปตลอดชีวิตเทวดาเอามาให้ตลอดไม่มีคำว่าจน ดาบสองคมเกิดขึ้นแปลว่าปัญหาต่างๆมีไหมมี นะครับทำยังไงก็เจ็บแต่ว่าต้องสู้เพื่อจะได้คุณงามความดี นกน้อยจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา กระวนกระวายกระสับกระส่ายตกตำแหน่งผู้ให้ The Sun บังเกิดในโชคชะตาปักธงเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้านครับผมซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน นะครับจัดแจงปรับปรุง ครับผมนั่งอยู่เฉยๆก็มีเงินหล่นลงมาจากฟ้ารับทรัพย์รวยโชคเป็นเศรษฐีเงินล้านกับเขา เอาจิตใจของท่านจะรู้สึกฮึกเหิมเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ครับด้วยความอ่อนโยนตั้งแต่อดีตชาติแล้วกลับมาหนุนนำโชคชะตาตัวท่าน กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ครับผมสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในโชคชะตามันเหมือนกับเป็นเรื่องบังเอิญที่จะทำให้ท่านรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญในโลกนี้ นะครับ นั่งอยู่เฉยๆเงินหล่นออกมาจากฟ้าเพราะฉะนั้นจัดแจงวางแบบแผนดีๆว่าจะเอาเงินไปใช้อะไรสร้างคุณงามความดีเอาไว้และดวงชะตาจะเปิด ไม่ใช่ได้เงินมาแล้วเอาไปทำผิดประเภทผิดแผกแหวกแนวในโชคชะตาแบบนั้นเทวดาให้ครั้งเดียวจบกัน ครับผม ม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตรับทรัพย์ก็แปลว่ากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับผมให้ติปหมอซันได้สนับสนุนทางช่องได้ทางช่องจะได้ทำคลิปดีๆให้กับท่านนะครับทำให้มากๆนะครับเพราะว่าต้องมีปัจจัยสำคัญมากๆเลยนะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ